สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง dewydewx Channel กันอีกแล้วจ้า ก็กลับมาพบกับดิวอีกแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่แบบว่าห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยดิวก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับป้ายยาแล้วก็รีวิวโลชั่นทาผิวตัวใหม่ของ Clearnose กันค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ Clearnose เขาได้เปิดตัวโลชั่นทาผิวตัวใหม่ตัวแรกของเขาออกมานะคะ ความที่แบบว่าเราเป็นสาวก Clearnose นะคะ ก็จะไม่พลาดที่จะซื้อมาทดลองใช้แล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกับทุกคนในคลิปนี้นะคะสำหรับตัวโลชั่นทาผิวของ Clearnose นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Clearnose White Body Derma Serum ตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลชั่นทาผิวตัวแรกของ Clearnose นะคะ มาในรูปแบบซองเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน มีความเป็นสีชมพูหวานแหววน่าใช้มากนะจ๊ะ แต่เห็นซองเล็กๆแบบนี้ เขาให้มาในปริมาณ สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะทุกคน ถือว่าให้มาเยอะในบรรดาแบบว่าครีมซองในเซเว่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยดิวได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เนื่องจากว่าเขามีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเนาะในราคาแค่ซองละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคนคือสบายกระเป๋ามาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใสเป็นหลักค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าผิวขาวกระจ่างใสใน เจ็ด วันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมเข้มข้นมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลูต้าไฮยาแล้วก็ whitening เจ็ด ชนิดด้วยกันค่ะ และที่สำคัญเลยคือตัวนี้นะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวค่ะ คือทาไปแล้วไม่ระคายเคืองแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์ค่ะ อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวแน่นอน และความพิเศษของตัวโลชั่นเคลียร์โน้สตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเนื้อครีมค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเนื้อครีมของเขาอะมีความเข้มข้น แล้วก็ชุ่มชื้นมากเดี๋ยวให้ดูนะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆนะคะ แต่ถ้าทาลงไปแล้วนะคะ ก็จะซึมเร็วซึมไวคือหายไปเลยทุกคน แบบว่าสบายผิวไม่เหนอะหนะผิวเลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือกลิ่นของเขามีความแบบ หอมมากทุกคนกลิ่นแบบหอมดอกไม้กลิ่นแป้งเด็กอ่อนๆ คือ I love มากทุกคนสำหรับวิธีใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนจ๋าใช้ทาทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ อย่างต่อเนื่องเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ แบบนี้เลยทุกคน ข้างที่ทาแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ทาก็คือ จะบอกเลยว่าข้างที่ทามีความแบบชุ่มชื้น มีความฉ่ำขึ้นมาเลยนะคะ และเห็นปะทุกคนคือทาปุ๊บซึมเร็วซึมไวลงผิวทันทีเลย ไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ยะหยาบะบะเข้าใจปะแล้วผิวก็คือมีความฉ่ำมีความชุ่มชื้นมากทุกคน และตัวนี้นะคะเขาไม่ได้แบบว่าเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใสอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเขายังช่วยลดเลือนจุดด่างดำลดผิวแตกลายนะคะ และที่สำคัญเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสุขภาพดีนะจ๊ะและยิ่งไปกว่านั้น ใครที่แบบว่าผิวไม่สม่ำเสมอตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำให้ปรับสภาพผิวของเราทำให้ผิวเราเรียบเนียนดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างอันนี้นะคะทุกคนเห็นไหมผิวของดิวนะคะมันจะมีความแบบว่าไม่สม่ำเสมอตรงนี้เนาะเนื่องจากว่าดิวนะคะใส่นาฬิกาทุกวันนะคะแบบว่าใช้ชีวิตต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งบางครั้งนะคะดิวออกไปทำธุระข้างนอกดิวก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะจนทำให้มีรอยคล้ำแล้วก็มีรอยขาวแบบนี้ไม่สม่ำเสมอกันนะคะแต่หลังจากที่ดิวใช้โลชั่นเคลียร์โน้สมาสักพักนะคะรู้สึกได้เลยว่าตัวแบบว่าผิวตรงเนี้ยมันมีความสม่ำเสมอกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วตัวโลชั่นเคลียร์โน้สตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็นโลชั่นทาผิวที่ดิว love มากๆในตอนนี้เลยค่ะคือใช้ทุกวันเช้าเย็นนะคะเป็น item ที่แบบว่าต้องใช้ทุกวันจริงๆคือ I love สุดๆโอเคนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากซื้อมาลองใช้ตามดูนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะในราคาแค่ซองละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ลองใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถพิมพ์พูดคุยด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับโลชั่นเคลียร์โน้สสำหรับคลิปหน้าดิวจะมารีวิวป้ายยาอะไรก็ฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ subscribe ช่อง dewydewx ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรฝากทุกคนติดตามไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนจ้า